สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมในช่อง WTG นะครับในคลิปนี้คือจะเป็นสปอยเนื้อหาของซีรีส์ไวกิ้งซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 นะครับและก็ขอแจ้งก่อนไปรับชมนะฮะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถึงตัวละครจะมีตัวตนจริงเหตุการณ์สำคัญก็เคยเกิดขึ้นจริงแต่ว่าช่วงเวลาและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไม่ตรงกับในประวัติศาสตร์นะครับหรือก็คือเขาเอาวีรกรรมจากไวกิ้งหลายคนหลายที่หลายช่วงเวลาเนี่ยมายัดรวมกันในตัวละครหลักของเรื่องนั่นเองครับและถ้าใครสนใจจะรับชมตัวเต็มเนี่ยก็สามารถรับชมได้ที่ Netflix นะครับมีเป็นซับไทยแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปรับฟังผมสปอยได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เอิร์ลแลกนาฆ่าราชาฮอลิกแล้วก็ขึ้นเป็นราชาแห่งเดนมาร์กแทนแลกนานั่งคุยกับบียอนผู้เป็นลูกชายคนโตของเขาที่ภูเขาเหนือเมืองคาเทกัตซึ่งในตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวอยู่นะครับแลกนาบอกกับลูกชายว่าเมื่อไหร่ที่น้ำแข็งละลายพวกเราจะกลับไปที่อังกฤษไปบุกเบิกดินแดนที่ดินที่ราชาเอ็กเบิร์กแห่งเวสเซ็กเคยสัญญาว่าจะให้ซึ่งบียอนในตอนนี้ก็คบกับโทรุนอย่างเปิดเผยแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาโทรุนได้รับการฝึกฝนโดยลากาธาให้เป็นสตรีถือโล่และโทรุนก็จะร่วมเดินทางไปอังกฤษในครั้งนี้ด้วยบียอนไม่อยากให้โทรุนไปเพราะเขาคิดว่าตอนนี้เนี่ยโทรุนอาจจะท้องลูกของเขาอยู่ซึ่งโทรุนพอได้ฟังเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับเธอบอกบียอนว่าไม่มีใครมาสั่งเธอได้ ส่วนทางด้านแลกนาเนี่ยก็มีปัญหาอยู่กับอาร์สล็อกครับอาร์ล็อกคิดว่าแลกนารักลูกทุกคนยกเว้นไอวาไร้กระดูกลูกชายคนเล็กสุดที่มีขาพิการอาร์ล็อกจึงถามเรื่องนี้กับแลกนาว่าแลกนาเนี่ยรักไอวาไหมแลกนาตอบว่าเขารักลูกของเขาทุกคนอาร์ล็อกน้ำตาไหลถามต่อถามว่าแลกนารักเธอไหมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแลกนากลับเงียบไม่ยอมตอบครับ ส่วนทางด้านลอลโลและก็ซิกกี้เนี่ยก็ไม่ได้รักกันหวานชื่นนะครับซิกกี้เย็นชากับลอลโลจนลอลโลถามว่าเป็นอะไรซิกกี้บอกว่าเธออดคิดไม่ได้ว่าเธอเนี่ยเกือบจะได้เป็นราชินีแต่ว่าดูสภาพเธอตอนนี้สิลอลโลบอกว่าหมายถึงตอนนี้ซิกกี้เนี่ยต้องมาอยู่กับคนแบบเขาใช่ไหมซิกกี้มองหน้าลอลโลเธอไม่ตอบอะไรแล้วก็เดินออกจากบ้านไปและพอซิกกี้ไปแล้วลอลโลก็อาละวาดพังทำลายข้าวของในบ้านเลยนะครับเขาโกรธตัวเองที่เป็นคนล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จสักที ทางด้านทอสเตนก็มีปัญหาชีวิตครับเพราะเขาเนี่ยไปทำผู้หญิงท้อง2คนนะครับซึ่งผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยก็เกลียดกันมากจนอยากจะฆ่าอีกฝ่ายและสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนใจมาฆ่าเขาแทนก็ได้นะฮะทอสเตนเนี่ยก็เลยอยากออกเดินทางไปอังกฤษให้เร็วที่สุดครับแลกนาและพวกเนี่ยก็มีปัญหาครอบครัวกันหมดทุกคนเลยนะครับก็อยากรีบออกจากบ้านไปอังกฤษกันซึ่งโฟกีก็ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาของเขาเนี่ยแปลกกว่าคนอื่นนะครับก็คือโฟกีเนี่ยไม่มีปัญหาเฮลกาเมียของโฟกีเนี่ยดีกับเขามากส่วนลูกสาวฮังเกอร์บอด้าก็เป็นเด็กที่น่ารักจนโฟกีรู้สึกว่ามันเป็นกับดักมันไม่ควรจะมีครอบครัวไหนที่ได้มีความสุขส่วนทางฝั่งลากาธาในตอนนี้เนี่ยเธอก็กลับไปยังเมืองเฮดีบีของเธอนะครับเพื่อเตรียมคนกลับไปยังอังกฤษพร้อมกับแลกนาอีกครั้งซึ่งไอหน้าหลานของเออคนก่อนเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับลากาธามีผู้ช่วยคนสำคัญคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์ฟซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคาร์ฟก็พิสูจน์ตัวเองนะฮะว่าเป็นคนที่ฉลาดมากสามารถช่วยงานลากาธาได้มากมายลากาธาชวนคาร์ฟให้ไปอังกฤษด้วยกันคาร์ฟบอกว่าเขาอยากไปแต่ว่าเขาจะไม่ไปเพราะว่าลากาธาเนี่ยต้องมีคนช่วยดูแลอำนาจที่นี่ตอนที่เธอไม่อยู่ลากาธากล่าวชมถึงความรอบคอบและก็ความซื่อสัตย์ของคาร์ฟแล้วเธอก็เล่าเรื่องที่มีคนมาขอเธอแต่งงานมากมายซึ่งเธอก็ปฏิเสธไปทั้งหมดลากาธาถามคลาฟว่าไม่คิดจะขอเธอแต่งงานบ้างเหรอคลาฟตอบว่าไม่เขาบอกว่าคนอื่นจะมองว่าเขาแต่งงานเพราะความทะเยอทะยานซึ่งมันก็จะไม่ดีกับตัวลากาธาเองลากาธาเนี่ยก็ยิ้มแบบอึ้งๆไปเลยนะครับเพราะมันเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีผู้ชายปฏิเสธเธอ แล้วลากาธาก็ถามคาร์ฟเรื่องไอนาหลานของเอิร์ลคนก่อนคาร์ฟบอกว่าตอนนี้ไอนาเนี่ยกำลังปลุกระดมคนในครอบครัวให้โค่นล้มลากาธาแล้วก็ทำการฟื้นฟูราชวงศ์เดิมคาร์ฟบอกให้ลากาธาไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขาเนี่ยเตรียมจัดการเรื่องนี้ไว้แล้ว แล้วลากาธาก็นำนักรบเดินทางไปรวมพลที่คาเทกัดครับเมื่อลากาธาไปแล้วไอนาก็มาคุยกับคาร์ฟไอนาบอกให้คลาฟมาช่วยเขาโค่นล้มลากาธาแล้วก็สนับสนุนให้ไอนาได้เป็นเอิร์ลคลาฟเนี่ยเตรียมตัวรอไว้แล้วนะครับเขาสั่งให้นักรบจับตัวไอนาทันทีคลาฟพาไอนานั่งเรือไปกลางทะเลสาบกันลำพังสองคนไอนาก็นึกว่าจะพามาฆ่าแล้วทิ้งศพลงน้ำคลาฟไม่ฆ่าไอนาแต่เขากลับบอกให้ไอนาและครอบครัวมาร่วมมือกับเขาในการกำจัดลากาธาแล้วก็สนับสนุนให้เขาเนี่ยได้เป็นเอิร์ลแทนคลาฟบอกว่าลากาธาไม่สมควรจะได้เป็นผู้นำเธอทิ้งที่นี่ไปปล้นกับแลกนาลากาธาและแลกนาเอาแต่พูดเรื่องเพาะปลูกซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีของชาวไวกิ้งอย่างเราไอนาที่เป็นคนหัวอ่อนตลอดเรื่องเนี่ยก็ตกลงจะช่วยคลาฟครับ ตัดภาพไปที่คาเทกัดครับลากาธาที่ไม่ได้รู้ตัวเลยนะฮะว่าโดนคนที่ไว้ใจที่สุดทรยศไปแล้วเนี่ยก็มาถึงคาเทกัดแล้วและกำลังจะขึ้นเรือออกเดินทางซึ่งก่อนที่จะออกเรือเธอก็ยืนคุยกับแลกนาอย่างสนิทสนมและมันก็ทำให้อาร์ตล็อกที่ยืนดูอยู่ไม่พอใจมากแล้วกองเรือไวกิ้งก็ออกเดินทางไปยังเวสเซ็กประเทศอังกฤษครับซึ่งรอบนี้ที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปแค่นักรบนะครับแต่ว่ามีชาวบ้านที่จะไปอยู่อาศัยที่นั่นติดตามไปด้วยพวกเขาเดินทางมาถึงเวสเซ็กแล้วก็เข้าพบกับราชาเอ็กเบิร์กราชาให้การต้อนรับเอิร์ลแลกนาอเทสแตนบอกกับราชาว่าตอนนี้แลกนาเนี่ยไม่ได้เป็นเอิร์ลแต่ว่าเป็นราชาแล้วราชาเอ็กเบิร์กเห็นราชาฮอลิกไม่มาด้วยก็พอจะเดาออกนะครับเขายิ้มบอกแลกนาว่าตอนนี้เราก็เท่าเทียมกันแล้วอย่างแท้จริง ราชาเอ็กเบิร์กเชิญไวกิ้งให้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเขากล่าวต้อนรับด้วยภาษาไวกิ้งที่เขาได้ศึกษามาบ้างแลกนาถามราชาว่านักรบรับจ้างไวกิ้งชุดที่แล้วตอนนี้เป็นยังไงมั่งเจ้าหญิงเควนทิสบอกแลกนาว่าในการรบรอบที่แล้วกับลุงของเธอที่เป็นผู้ครองบัลลังก์ของเมอร์เซียในตอนนี้กองทัพของเธอพ่ายแพ้และนักรบไวกิ้งก็ตายกันหมดเจ้าหญิงบอกว่าหากในการรบครั้งหน้าแลกนาและลากาธาเข้าร่วมด้วยเนี่ยพวกเราจะต้องชนะแน่นอนลากาธาถามแลกนาว่าเจ้าหญิงพูดอะไรแลกนาก็เลยแปลให้ครับว่าเจ้าหญิงเนี่ยอยากให้เราสู้เพื่อช่วยเธอชิงบัลลังก์ของอาณาจักรเมอร์เซียลากาธาได้ฟังก็ไม่โอเคนะครับเพราะว่าตามสัญญาแล้วเนี่ยมันไม่มีบอกว่าจะต้องมาช่วยรบอีกซึ่งระหว่างนี้เนี่ยอเทสแตนก็แปลให้ราชาเอ็กเบิร์กฟังอยู่นะครับราชาจึงบอกกับแลกนาและชาวไวกิ้งว่าเขาขอพูดตามตรงว่าเรื่องการยกที่ดินให้ชาวไวกิ้งในครั้งนี้เนี่ยมีขุนนางของเขาหลายคนไม่เห็นด้วยเขาอยากให้แลกนาและพวกช่วยรบในครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจให้พวกขุนนางได้เห็นแลกนาบอกราชาว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราตกลงกันไว้แต่เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันตัวเขาตกลงจะช่วยรบเจ้าชายเทวูฟลูกของราชาบอกว่าเขาจะไปด้วยเพื่ออาณาจักรเมอร์เซียถึงแม้จะต้องร่วมมือกับพวกนอกรีตแบบนี้ก็ตามแลกนาถามเพื่อนๆว่าจะเอายังไงซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตามไปรบด้วยนะครับส่วนลากาธาเนี่ยเธอจะไม่ไปนะครับเพราะว่าเธอมาที่นี่เพื่อเพาะปลูกอเทสแตนแปลให้ราชาฟังบอกว่าทุกคนตกลงหมดแล้วยกเว้นลากาธาราชาเอ็กเบิร์กจึงรีบพูดตัดบทเลยครับว่าเขาต้องการให้มีขุนนางไวกิ้งคนหนึ่งอยู่เพาะปลูกที่นี่และเมื่อเป็นแบบนี้ทุกอย่างก็เลยลงตัวนะครับลากาธาอยู่ที่นี่เพื่อทำการเพาะปลูกส่วนคนที่เหลือก็จะตามเจ้าหญิงเควนทิสไปรบและราชาเนี่ยก็ต้องการให้อเทสแตนอยู่ที่นี่ต่อเพื่อเป็นล่ามอเทสแตนหันไปมองถามแลกนาซึ่งแลกนาก็ตกลงนะครับเขาต้องการคนที่ไว้ใจได้อยู่ที่นี่และอเทสแตนก็เป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุด หลังงานเลี้ยงราชาเรียกอเทสแตนไปพบราชายื่นสร้อยไม้กางเขนที่อเทสแตนเคยทิ้งไว้คืนให้กับอเทสแตนอเทสแตนก็ไม่อยากรับนะครับแต่ว่าราชาก็บังคับให้รับกลับไป แล้วในวันต่อมาทุกคนก็เตรียมตัวออกเดินทางกันอเทสแตนกับลากาธาจะเดินทางไปยังที่ดินเพาะปลูกที่ราชาเอ็กเบิร์กเตรียมไว้ให้ โดยในคณะบุกเบิกนี้ก็จะมีชาวบ้านไวกิ้งที่ลากาธาพามา แล้วก็พวกชาวบ้านของเวสเซ็กที่ราชาเอ็กเบิร์กส่งไปให้ช่วย เจ้าหญิงจูดิตเมียของเจ้าชายอเทวูฟก็เกิดสนใจในตัวอเทสแตนขึ้นมาครับ เธอได้ข่าวมาว่านี่คือชาวคริสต์ผู้นับถือเทพไวกิ้งและยังเคยโดนตรึงกางเขนเหมือนกับพระเยซู แล้วเจ้าหญิงจูดิตก็ก้มลงจูบมือของอเทสแตน เจ้าชายอเทวูฟได้เห็นเมียไปจูบมือชายคนอื่นแบบนี้ก็เลยรีบเดินเข้ามาหา ซึ่งอเทสแตนนี่ก็งงเดินหลบไปนะครับ เจ้าชายดึงเมียเข้ามากอดลา และบอกว่าดูแลลูกของพวกเราด้วยระหว่างที่เขาไม่อยู่ ทางด้านบิยอนเนี่ยก็ไม่อยากให้โทรุนไปรบนะครับ เขาอยากให้โทรุนไปกับลากาธาบิยอนก็กลัวเรื่องเดิมนั่นแหละครับ เขาคิดว่าโทรุนท้องอยู่ ซึ่งรอบนี้โทรุนก็ยอมบอกนะครับว่าเธอเนี่ยท้องจริง บิยอนได้รู้เนี่ยก็ยิ้มดีใจมาก แต่ว่าโทรุนก็ยังยืนยันนะครับว่าเธอจะไปรบด้วยอยู่ดี แล้วคณะบุกเบิกของลากาธาก็ออกเดินทาง ซึ่งราชาเอ็กเบิร์กเนี่ยก็กระโดดขึ้นเกวียนนั่งไปกับลากาธาและก็อเทสแตนด้วยนะครับ ลากาธาแปลกใจ ถามว่าท่านเป็นราชาจะมากับเราทำไม ราชาเอ็กเบิร์กบอกว่าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ แล้วเขาก็นั่งเกวียนไปด้วยทั้งอย่างนั้นนี่แหละครับ โดยลากาธากับราชาเนี่ยก็คุยคนละภาษานะครับ อเทสแตนเนี่ยเป็นคนแปลให้ ระหว่างการเดินทาง ราชาเนี่ยก็จ้องลากาธาตลอดเลยครับจนลากาธาสงสัยว่ามองอะไรนักหนา ราชาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่สวยสง่าเช่นลากาธามาก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยราชาก็พูดหยอกพูดจีบมากมายครับ ลากาธาก็ยิ้มไม่ได้ว่าอะไร พวกเขาเดินทางไปจนถึงที่ดินเพาะปลูกที่ราชาเตรียมไว้ให้ เป็นที่เพาะปลูกอันอุดมสมบูรณ์ที่กว้างขวางสุดแนวเขา แล้วก็มีบ้านเรือนเตรียมไว้ให้แล้ว ราชาบอกกับลากาธาว่าที่นี่จะมีแต่ความสงบสุข และนี่ก็คืออนาคตของพวกเราทั้งสองชนชาติ ซึ่งลากาธาเนี่ยก็มองที่ดินแห่งนี้ด้วยความประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนทางฝั่งแลกนาและนักรบก็ล่องเรือออกเดินทางไปกับเจ้าหญิงเควนทิสพร้อมด้วยเจ้าชายไอเทวูฟและทหารของเบเซกแลกนาถามเจ้าหญิงถึงศัตรูที่จะต้องไปเจอ เจ้าหญิงบอกว่าเป็นลุงของเธอที่ชื่อว่าบริดวูฟที่ตอนนี้ยึดอำนาจตั้งตัวเป็นราชาของเมอร์เซียอยู่บริดวูฟเนี่ยจับมือเป็นพันธมิตรกับเจ้าชายเบอร์เกรดน้องชายของเธอ เจ้าหญิงบอกว่าเธอกับน้องชายเนี่ยรักกันดีมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่ว่าที่น้องชายไปเข้ากับฝั่งลุง ก็เพราะมีที่ปรึกษาของน้องชายคอยเป่าหูอยู่ตลอด และเรือของพวกเขาก็โดนธนูจำนวนมากยิงใส่ออกมาจากแนวป่า ไวกิ้งตั้งกำแพงโล่กันธนู แล้วก็รีบพายเรือต่อให้พ้นจุดซุ่มยิง และเมื่อพวกเขาพายเรือพ้นโค้งน้ำแนวป่า พวกเขาก็ได้เห็นกับกองทัพของเมอร์เซียที่ดักรออยู่ก่อนแล้วทั้งสองริมฝั่งน้ำฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นกองทัพของราชาบริดวูฟลุงของเจ้าหญิง ส่วนอีกฝั่งก็เป็นของเจ้าชายเบอร์เกรดน้องชายของเจ้าหญิง แลกนามองดูสภาพสนามรบ เขาเห็นว่าที่นี่ไม่มีสะพาน กองทัพเมอร์เซียไม่สามารถข้ามแม่น้ำไปช่วยอีกฝั่งได้ แล้วเขาก็ได้เห็นด้วยว่าฝั่งของราชาบริดวูฟเนี่ยมีทหารน้อยกว่าฝั่งของเจ้าชายเบอร์เกรด ซึ่งก็มีแค่ครึ่งเดียวของอีกฝั่งนะฮะ แลกนาก็เลยไม่ต้องคิดเยอะครับ เขาสั่งให้พายเรือเข้าโจมตีฝั่งลุงของเจ้าหญิง เรือไวกิ้งแล่นเข้าฝั่ง ทางด้านเจ้าชายเบอร์เกตเห็นลุงจะโดนโจมตี เขาเนี่ยก็ตกใจมากนะครับ รีบสั่งให้ทหารยิงธนูใส่เรือไวกิ้ง แต่ว่าแม่น้ำก็กว้างเกินไปนะครับ ลูกธนูไปไม่ถึง จะข้ามแม่น้ำไปช่วยก็ทำไม่ได้ ฝั่งราชาบิดวูฟต้องรับศึกเพียงลำพัง ราชาสั่งทหารตั้งแถวยิงธนูใส่เรือไวกิ้ง ผู้ไวกิ้งและทหารเวสเซ็กเนี่ยก็โดนยิงตายไปหลายคนนะครับ เรือไวกิ้งก็แล่นต่อขึ้นเทียบฝั่ง และนักรบไวกิ้งและทหารเวสเซ็กก็กระโดดลงเรือบุกโจมตี ราชาบิดวูฟสั่งทหารชาร์จสวนเข้าปะทะ และจากนั้นทั้งสองฝั่งก็เข้าตะลุมบอนกันครับ โทลุนบุกเข้ากลางวงทหารเมอร์เซียแล้วก็ฆ่าไปหลายคน บิยอนก็เป็นห่วงเมียและก็ลูกในท้องนะครับ ก็ต้องคอยตามมาคุ้มกันอยู่ข้างๆ ทอสเตนถูกยิงบาดเจ็บที่แขน แล้วก็โดนทหารเมอร์เซียจะฆ่า แต่ว่าโฟกิเห็นพอดีครับ แล้วก็สามารถเข้ามาช่วยไว้ทัน แลกนาและชาวไวกิ้งบุกฝ่าแนวทหารเมอร์เซียแล้วก็เข้าหาตัวราชา และพอไวกิ้งเข้ามาใกล้ องครักษ์ของราชาก็ขี่ม้าหนีไปเลยครับ แต่ว่าราชาบิดวูฟไม่หนี เขาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก โฟกิดึงตัวราชาตกม้า แล้วก็ใช้ขวานสับฆ่าราชาตาย กองทัพพันธมิตรของแลกนาและเวสเซ็กได้รับชัยชนะในศึกครั้งแรกนี้นะฮะ พวกเขาตั้งค่ายเพื่อพักกันก่อน เจ้าหญิงบอกแลกนาว่าเธอเนี่ยอยากได้หัวของลุงมาเพื่อยืนยันว่าตายจริง แลกนาก็เลยบอกให้โฟกิเนี่ยไปตัดจากศพมาให้ แลกนาถามเจ้าหญิงว่าทำไมถึงเกลียดลุงคนนี้นัก เจ้าหญิงจึงเล่าให้ฟังว่าลุงของเธอเนี่ยข่มขืนเธอ ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแค่6 ขวบ และลุงก็ยังพาคนอื่นมากมายเนี่ยมาข่มขืนเธอ แล้วโฟกิก็เอาหัวของลุงมาให้กับเจ้าหญิง เจ้าหญิงรับมา แล้วก็เอามีดแทงใส่หลายครั้งอย่างสะใจ ทางด้านบียอนเนี่ยก็ไปคุยกับโทรุนนะครับ เขาบอกว่าโทรุนเนี่ยสู้ได้ดี แต่ว่าวันนี้เนี่ยเสี่ยงเกินไป โทรุนพุ่งเข้าไปกลางดงศัตรู โดยไม่ยอมอยู่ข้างๆบียอน โทรุนถามว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมบียอนก็ไม่รู้จะตอบอะไรต่อนะครับ เขาก็เลยขอโทรุนแต่งงานครับ ก็ขอกันแบบงงๆเนี่ยนะฮะ โทรุนดีใจแล้วก็ตอบตกลงครับ ส่วนทางโทสเตน แผลที่เขาโดนยิงที่แขนเนี่ยก็หนักมากนะครับ ถึงแม้จะไม่ทำให้ตายนะฮะ แต่ว่ามันก็ทำให้เขาเจ็บปวดทรมานมาก ลอนโลจึงเอาเห็ดเมามานั่งกินกับทอสเตนเพื่อบรรเทาอาการปวด และลอนโลก็มองไม่เห็นทหารเชลยของเมอร์เซียที่นอนหลับอยู่คนหนึ่งลอนโลหยิบขวานเดินเข้าหา เขาฟันสับขาแล้วฆ่าเชลยคนที่นอนอยู่ตาย เชลยคนอื่นได้เห็นตกใจกลัวตายร้องเสียงหลงเลยครับ แล้วลอนโลก็กลับมานั่งกับทอสเตนเหมือนเดิม ทอสเตนถามว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ลอนโลบอกว่าเขาเห็นขาทหารเนี่ยมันทำมุมแปลกๆ เห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิด ก็คือลอนโลเมาเห็ดนั่นเองแหละฮะ และเมื่อถึงตอนเย็นใกล้มืด กองทัพไวกิ้งก็พายเรือเข้าหากองทัพเมอร์เซียของเจ้าชายเบอร์เกรตที่อยู่อีกฝั่งแม่น้ำ เรือไวกิ้งแหวกหมอกแล่นเข้าหา และพอเรือแล่นเข้ามาใกล้ ทหารบนฝั่งก็ได้เห็นหัวที่โดนตัดจำนวนมากแขวนอยู่หน้าเรือ โดยมีแลกนาเนี่ยยืนยิ้มอยู่ด้วย เจ้าชายสั่งให้ทหารเตรียมพร้อมรบ แต่ว่าพอทหารได้เห็นหัวอยู่แบบนี้เนี่ยก็ไม่มีใครคิดจะอยู่ต่อนะฮะ วิ่งหนีกันไปเกินครึ่ง เจ้าหญิงควนทิศที่อยู่บนเรือ ได้เห็นน้องชาย เธอก็ตะโกนบอกให้หยุดก่อน เธอขอรับรองว่าจะไม่ทำอันตรายเจ้าชายและคนอื่นๆ เจ้าชายได้เห็นพี่สาวก็จะเข้าไปคุยด้วย แต่ว่าที่ปรึกษาของเขาก็ห้ามเอาไว้ เจ้าชายบอกกับที่ปรึกษาว่าเขารักพี่สาวของเขา ที่ปรึกษาบอกว่าเรื่องรักเอาไว้ที่หลัง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องหนีกันก่อน ซึ่งเจ้าชายก็ยอมเชื่อที่ปรึกษานะครับ แล้วกองทัพทหารเมอร์เซียก็ถอนทัพหนีไปทั้งหมด ฝั่งของเจ้าหญิงก็เลยชนะโดยไม่ต้องสู้ครับ แต่ว่าการที่ชนะโดยไม่ต้องรบแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม แลกนารู้ว่านี่ไม่ดีแน่ เขาจึงบอกให้เจ้าชายเทวูฟออกสืบหาตัวเจ้าชายให้เจอให้ได้ ซึ่งเจ้าชายเทวูฟก็สามารถจับตัวคนส่งสารของเมอร์เซียได้นะครับ แล้วก็สอบสวนจนได้รู้ว่าตอนนี้เจ้าชายเบอร์เกรตและกองทัพเนี่ยตั้งทัพอยู่บนภูเขาเพื่อรอกำลังเสริมที่กำลังเดินทางมา ส่วนที่ค่ายของไวกิ้งในตอนนี้แผลธนูที่แขนของทอสเตนเนี่ยมันก็หนักกว่าที่คิดครับมันติดเชื้อและกำลังจะทำให้เขาตายทอสเตนจึงบอกให้พวกเพื่อนของเขาช่วยตัดแขนให้กับเขาครับโดยทอสเตนเนี่ยขอให้โฟกิเป็นคนทำโฟกิตกลงเพราะเขารู้ว่าถ้ากลับการเป็นเขาขอทอสเตนก็คงจะทำให้เขาเหมือนกันแล้วจากนั้นพวกเขาก็ตัดแขนของทอสเตนครับโดยโฟกิเป็นคนลงมือตัดให้ส่วนทางฝั่งคณะบุกเบิกของลากาธาที่ตั้งค่ายพักแรมกันอยู่ลากาธาก็ถามราชาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใครอยู่ที่นี่มาก่อนราชาบอกว่าเคยมีชาวนาอาศัยอยู่แต่ว่าเขาก็เนรเทศออกไปหมดแล้วแล้วก็ยกที่ดินนี้ให้กับชาวไวกิ้งซึ่งลากาธาพอได้ฟังก็ไม่โอเคนะฮะกลัวว่ามันจะมีปัญหาตามมาแต่ว่าราชาเอ็กเบิร์กก็รับรองกับลากาธาว่าเขาจะเป็นคนคุ้มครองที่นี่เองแล้วราชาก็ถามลากาธาว่าตอนนี้โสดอยู่ใช่ไหม พวกเขาเดินทางต่อไปจนถึงที่ดินที่จะกลายเป็นของชาวไวกิ้งครับราชาก้มลงใช้มือโกยดินขึ้นมาเขานำดินนี้ไปมอบให้กับลากาธาบอกว่านี่คือของขวัญจากเขาลากาธาขอบคุณราชาเธอบอกว่านี่มันมีค่ามากกว่าอัญมณีที่สวยงามเธอขอขอบคุณจากใจจริงและหลังจากนั้นเนี่ยลากาธากับชาวบ้านนะครับก็ลงมือปรับปรุงที่ดินที่นี่ให้พร้อมสำหรับอยู่อาศัยและก็เพาะปลูกแล้วในวันต่อมาราชาก็มาบอกลากาธาว่าเขาจะเดินทางกลับวังและเขาก็ขอเชิญลากาธากับอริสแตนกลับไปกับเขาด้วยและก็พักอยู่ที่วังสัก 2-3 วันซึ่งลากาธาก็ตอบตกลงครับลากาธาและเทสแตนเดินทางกลับไปกับราชาเอ็กเบิร์กและก็ร่วมทานอาหารกับราชาและก็เจ้าหญิงจูดิตเจ้าหญิงจูดิตถามอเทสแตนเกี่ยวกับเรื่องราวของเทพเจ้าไวกิ้งอเทสแตนเล่าเรื่องราวมากมายของเทพไวกิ้งให้ฟังซึ่งอเทสแตนก็บอกนะครับว่าเขานั้นรักเทพโอดินและเขาก็รักพระเยซูเจ้าเช่นเดียวกันและในงานเลี้ยงนี้ราชาเอ็กเบิร์กก็มอบสร้อยอัญมณีที่สวยงามมากให้กับลากาธาด้วยราชาบอกว่าแม้ผืนดินจะเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าอัญมณีก็เหมาะกับหญิงงามมากกว่าอยู่ดี หลังจากกินข้าวเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้องของตัวเองครับและเจ้าหญิงจูดิตก็ไปยังห้องนอนของอเทสแตนเธอบอกกับอเทสแตนว่าเธอมีบาปที่ต้องสารภาพแต่ว่าตอนนี้บิชอปไม่อยู่เธอเลยอยากขอให้อเทสแตนเนี่ยเป็นคนรับฟังคำสารภาพบาปของเธออเทสแตนที่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับแล้วทั้งคู่ก็ไปที่ห้องสารภาพบาปกันอเทสแตนที่รับหน้าที่พระถามเจ้าหญิงว่ามีบาปอะไรเจ้าหญิงจูดิตบอกว่าเธอนั้นฝันว่าเธอหลับนอนกับชายอื่นที่ไม่ใช่สามีและมันก็ทำให้เธอเนี่ยมีความสุขมากอเทสแตนได้ฟังก็ถามว่าชายในฝันนั้นคือใครเจ้าหญิงก็ตอบว่าคือท่านนั่นแหละอเทสแตนแล้วเจ้าหญิงก็ลุกเดินกลับไปครับอเทสแตนที่อึ้งงงก็ลุกเรียกให้เจ้าหญิงรอก่อนแล้วเขาก็เดินเข้าไปจูบเจ้าหญิงครับเจ้าหญิงไม่ห้ามแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรกันต่อนะฮะแล้วเจ้าหญิงก็กลับห้องของเธอไป ตัดภาพไปทาง KDB เมืองของลากาธาคลาฟก็ขึ้นยึดอำนาจเป็นเออร์แทนนะครับด้วยความช่วยเหลือของไอนาซึ่งก็สามารถยึดได้แบบง่ายๆนะฮะไม่มีการต่อต้านเลยสาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคนที่จงรักภักดีต่อลากาธาเนี่ยตอนนี้ตามลากาธาไปอยู่อังกฤษหมดแล้วครับส่วนที่คาเทกันในตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นครับอาร์ตล็อกซิกกี้และเฮลกาเกิดฝันประหลาดเหมือนกันขึ้นมาในฝันมีชายนักเดินทางพเนจรคนหนึ่งเดินฝ่าพื้นหิมะมาหาพวกเธอในมือของชายคนนั้นมือหนึ่งมีหิมะอีกมือเต็มไปด้วยเลือดแล้วก็มีหยดเลือดที่เผาไหม้เป็นควันหยดเป็นทางอยู่ด้านหลังของชายคนนั้น ซึ่งพวกเธอก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าไม่ได้หวาดกลัวเลย แต่ว่ามันทำให้พวกเธอเนี่ยรู้สึกมีความหวัง และพวกเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันหมายถึงอะไร และในเวลาต่อมาเฮลกาก็เจอนักเดินทางคนหนึ่งมาที่คาเทกัดนักเดินทางบอกว่ามือของเขาบาดเจ็บ เขาขอร้องเฮลกาว่าพอจะช่วยเขาหน่อยได้ไหมเลือดของนักเดินทางหยดลงหิมะเกิดเป็นไอ และภาพนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับในฝันที่เฮลกาเคยเห็น เฮลกานำนักเดินทางไปหาซิกกี้และก็อาร์สล็อก ซึ่งทั้งสองคนพอได้เห็นก็รู้ว่านี่คือคนที่เจอในฝัน อาร์ล็อกทำแผลให้ และก็แนะนำตัวว่าที่นี่คือบ้านของแลกนาสามีของเธอ ชายนักเดินทางบอกว่าเขาชื่อฮาบาดล่อนเล่พเนจรเดินทางไปทั่ว ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็รู้จักเจ้าหญิงอาร์สล็อกลูกสาวของซิกเกิดผู้ฆ่ามังกร กับบรุนฮิลเทพธิดาวาคิรีฮาบาดขอที่พัก โดยบอกว่าเขาจะตอบแทนด้วยเรื่องราวของเทพเจ้าต่างๆ ที่เขาได้ประสบพบเจอมา อาร์ล็อกเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ฮาบาดพักที่นี่ แต่ว่าซิกกี้ไม่วางใจ และคิดว่าฮาบาดเนี่ยมีอะไรแปลกๆอยู่ ฮาบาดก็พักอยู่ที่นี่แล้วก็เล่าเรื่องราวการผจญภัยต่างๆให้พวกสาวๆฟังมากมายครับ แล้วไอวาลูกชายคนเล็กของอาร์สล็อกก็ร้องไห้ขึ้นมา ซึ่งไอวาเนี่ยก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ มักจะร้องไห้ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ไม่มีใครสามารถปลอบได้ ฮาบาดขออาร์สล็อกให้เขาได้ดูไอวา ฮาบาดลูบหัวไอวา และบอกว่าเขาจะนำความเจ็บปวดออกไปจากตัวของไอวา ซึ่งไอวาที่โดนลูบหัวก็ค่อยๆหยุดร้องแล้วก็หลับไป พวกสาวๆนี่ก็แปลกใจกันมากนะครับว่าฮาบาดทำได้ยังไง ฮาบาดก็พักอยู่ที่นี่ต่ออีกหลายวันเลยครับ แล้วก็คอยกล่อมไอวาให้นอนได้อย่างน่าประหลาดตลอด แล้วในวันหนึ่งชาวประมงของคาเทกัดก็ตะโกนเรียกให้ทุกคนมาดูสิ่งที่เขาจับได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปลานะครับ แต่ว่าเป็นศพของเด็กชาย2คนในหมู่บ้าน แม่ของเด็กได้เห็นศพของลูกก็ร้องไห้เสียใจ ชาวประมงบอกว่าจุดที่เขาเจอศพมันอยู่กลางทะเลที่ไกลมาก เด็กไปเล่นเองตรงนั้นไม่ได้แน่ๆ ซึ่งซิกกี้ก็สงสัยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับฮาบาดซิกกี้นำเรื่องทั้งหมดไปปรึกษาโหรตาบอดปากดำเรื่องที่3คนฝันตรงกัน เรื่องที่ฮาบาดกล่อมไอวา และก็เรื่องเด็กที่จมน้ำตายกลางทะเล โหรบอกว่าเขามองไม่เห็นอะไรเลยเกี่ยวกับตัวฮาบาดและโหรก็บอกกับซิกกี้ว่าไม่มีใครช่วยเจ้าได้ ตัดภาพกลับไปทางเวสเซกราชาเอ็กเบิร์กพาขุนนางเดินทางไปดูชุมชนไวกิ้งที่เพิ่งก่อตั้งของลากาธาพวกขุนนางนั้นก็ไม่เข้าใจและก็ไม่พอใจนะครับว่าทำไมราชาถึงรับพวกนอกรีตพวกนี้เนี่ยมาอยู่บนแผ่นดินของเรา ราชาเอ็กเบิร์กจึงด่าทุกคนให้เข้าใจครับว่าตอนนี้เนี่ยแลกนาและชาวไวกิ้งกำลังช่วยพวกเรายึดอาณาจักรเมอร์เซียอยู่เพื่อมามอบให้เจ้าหญิงเควนทิสที่จะกลายเป็นหุ่นเชิดของเรา เขาถามว่าผลประโยชน์มากมายที่จะได้รับในอนาคตเนี่ยมันไม่คุ้มตรงไหนกับการแค่เราไล่ชาวนาออกไปจากที่ดิน ซึ่งพวกขุนนางเนี่ยก็นิ่งเงียบเถียงไม่ออกกันนะครับและเมื่อราชาเอ็กเบิร์กไปถึงเนี่ยเขาก็เอาคันไถเพาะปลูกของชาวเวสเซกไปให้กับลากาธาซึ่งคันไถอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ครับมีใบมีดช่วยในการพลิกหน้าดินลากาธารับมาแล้วก็ขอบคุณราชาเป็นอย่างมาก และก่อนที่ราชาเอ็กเบิร์กจะเดินทางกลับ ราชาก็บอกกับลากาธาและเทสแตนว่าทั้งสองคนเนี่ยสามารถไปที่วังของเขาได้ตลอดเวลาที่ต้องการ ส่วนทางแลกนาในตอนนี้เจ้าชายเทวูฟก็กลับมาแจ้งที่ตั้งของกองทัพเมอร์เซียแลกนาและนักรบไวกิ้งเตรียมพร้อมบุกโจมตี โฟกิมาคุยกับแลกนา บอกว่านี่ไม่ใช่สงครามของพวกเราทำไมพี่น้องของเราเนี่ยต้องมาบาดเจ็บล้มตายเพื่อพวกชาวคริสต์แลกนาบอกโฟกิว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับพวกเราแต่ว่ามันเกี่ยวกับลูกหลานของพวกเรามันคืออนาคตของสองชนชาติโฟกิเตือนแลกนาว่าคนที่มีความเชื่อต่างกันมันไม่มีทางปลองดองกันได้มันต้องมีฝ่ายหนึ่งที่ถูกทำลายลงและถ้าชาวคริสต์ชนะมันก็จะเป็นการจบสิ้นของเทพเจ้าของชาวไวกิ้งทั้งสองคนนี่ก็ทะเลาะกันหนักนะครับจนลอลโลต้องเข้ามาห้ามบอกว่าพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาคุยกันอีกแล้วแบบนี้ก็ได้พูดดีต่อกันไว้ดีกว่าและจำว่าพวกเราเนี่ยผ่านอะไรด้วยกันมาบ้างแลกนากับโฟกิก็เลยหยุดตีกันครับ แล้วกองทัพไวกิ้งก็ออกเดินทางขึ้นเขาเจ้าหญิงควินทิสเข้ามาคุยกับแลกนาขอให้แลกนาเนี่ยไว้ชีวิตน้องชายของเธอซึ่งแลกนาก็ยังไม่ได้รับปากไปนะครับทางด้านทอสเตนที่เพิ่งตัดแขนไปตอนนี้ก็ร่างกายอ่อนแอมากครับแต่เมื่อเขาได้เห็นเพื่อนๆออกเดินทัพเนี่ยเขาก็ขอไปด้วยลอลโลบอกว่าทอสเตนไปไม่ไหวหรอกนอนพักอยู่ที่นี่แหละทอสเตนลุกขึ้นแบบทุลักทุเลจะล้มซะให้ได้แล้วเขาก็บอกว่าเขาสู้ไหวเขาไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนลอลโลได้เห็นแบบนี้ก็เข้าใจทอสเตนครับเขาหยิบอาวุธของทอสเตนขึ้นมาแล้วลอลโลก็ยิ้มยื่นมือไปหาแล้วก็พยุงทอสเตนพาขึ้นเขาไปรบด้วยพวกไวกิ้งแอบขึ้นเขาไปแบบเงียบๆแต่พอถึงยอดเขาเนี่ยพวกเขาก็กลับไม่เจอใครอยู่เลยแลกนาบอกว่าพวกมันต้องอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวเขาจะไปดูข้างหน้าเองทอสเตนดึงแลกนาไว้แล้วก็บอกว่าขอเขาไปก่อนแลกนาพอได้ฟังแบบนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าทอสเตนเนี่ยลาตายแล้วซึ่งแลกนาก็ไม่ได้ขัดเพื่อนนะครับแค่ยิ้มส่งแล้วก็ยื่นโล่ให้โฟกิเองก็รู้นะครับว่าจะไม่ได้เจอทอสเตนอีกแล้วทอสเตนเดินขึ้นเขานำหน้าไปสำรวจและเขาก็ได้เจอกับทหารเมอร์เซียที่ตั้งทัพรออยู่พวกทหารได้เห็นก็งงนะครับว่าคนแขนเดียวเดินขากระเพกถือโล่บนยอดเขาเนี่ยมันคืออะไรพวกทหารยิงธนูใส่หลายดอกทอสเตนใช้โล่รับได้บ้างแต่ว่าเขาก็โดนยิงขาจนล้มลงพวกทหารเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็หัวเราะกันนะครับทอสเตนที่คุกเข่าอยู่พูดสรรเสริญเทพโอดินแล้วเขาก็ดึงลูกธนูออกมาแทงทหารตายไปคนหนึ่งพวกทหารที่เหลือก็ลุมฆ่าทอสเตนตายแล้วกองทัพไวกิ้งจำนวนมากก็โผล่ออกมาจากแนวเขาพวกเขาบุกเข้าโจมตีทหารเมอร์เซียทหารตั้งแถวยิงธนูฆ่าไวกิ้งตายไปหลายคนแล้วก็ชักดาบวิ่งเข้าต่อสู้กับพวกไวกิ้งทั้งสองฝั่งตะลุมบอนกันแล้วก็ฆ่ากันตายไปมากมายโทรุนโดนทหารเมอร์เซียฟันเข้าที่หน้าโทรุนล้มลงและกำลังจะโดนฆ่าบิยอนได้เห็นแบบนี้จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเมียเขาฆ่าทหารช่วยโทรุนไว้ได้แต่ว่าโทรุนก็บาดเจ็บหนักมากแล้วก็สลบไปซึ่งทหารเมอร์เซียเนี่ยก็ไม่ยอมตายกันง่ายๆนะครับยังกัดฟันสู้ต่อแม้จะโดนฆ่าไปเยอะมากแลกนาโดนปาหอกใส่แลกนาหลบได้แต่ว่าเขาเนี่ยก็โดนหอกปาดเป็นแผลยาวที่ท้องพวกไวกิ้งสู้ต่อจนจัดการทหารเมอร์เซียได้หมดแต่พอบุกขึ้นไปต่อก็เจอว่ามีทหารเมอร์เซียอีกมากตั้งทัพรออยู่ในแอ่งเขาซึ่งเจ้าชายเบอร์เกรดก็อยู่ในทัพนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ชักดาบสั่งให้ทหารเตรียมต่อสู้แลกนายืนมองกองทัพของเมอร์เซียแล้วทหารเวสเซ็กของเจ้าชายเทวูฟก็ถือธนูโผล่กันออกมาจากแนวเขาด้านหลังของทัพเมอร์เซียเจ้าชายเทวูฟสั่งให้ทหารยิงธนูธนูหลายร้อยดอกระดมยิงใส่ทหารเมอร์เซียที่อยู่ด้านล่างผู้ทหารเมอร์เซียตั้งโล่คุ้มกันเจ้าชายเบอร์เกรดแลกนาตะโกนบอกเจ้าชายเทวูฟว่าอย่าฆ่าเจ้าชายเบอร์เกรดซึ่งเจ้าชายเทวูฟก็ยอมฟังนะครับแล้วก็สั่งทหารว่าจะเล็งธนูไปที่เจ้าชายทหารเมอร์เซียตอบโต้อะไรไม่ได้ได้แต่ตั้งโล่แล้วก็โดนยิงตายกันไปเรื่อยๆและหลังจากตายกันไปหลายร้อยเจ้าชายเบอร์เกรดก็ตัดสินใจขอยอมแพ้และก็วางอาวุธทหารเมอร์เซียที่เหลือก็ยอมแพ้ตาม ทัพไวกิ้งได้รับชัยชนะ แต่ว่าก็เป็นชัยชนะที่เสียหายหนักมากนะครับ โฟกิโทษแลกนาเรื่องที่ทอสเตนต้องมาตาย ตายเพื่อภูเขาที่เขาเองก็ไม่ต้องการ และพี่น้องของเราอีกมาก ก็ต้องมาสังเวยชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์แลกนาบอกโฟกิว่าเราทุกคนล้วนถูกกำหนดวันตายมาแล้ว เขาไม่เคยบังคับทอสเตนให้มาที่นี่แลกนาบอกเขาเองเนี่ยก็เสียใจเรื่องทอสเตนเหมือนกับทุกคน แต่เขาเชื่อว่าสักวันเนี่ยพวกเราจะได้กลับไปพบกันอีกที่วันฮาลา และลอนโลก็มาเรียกให้แลกนาไปดูบิยอนครับ ซึ่งตัวบิยอนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แต่ว่าโทรุนบาดเจ็บหนักมากและอาจจะไม่รอด บิยอนบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองที่ไม่ได้ปกป้องโทรุน แลกนาก็บอกลูกว่าไม่ใช่ โทรุนเนี่ยเป็นนักรบ เธอเลือกเดินทางนี้เอง บิยอนบอกพ่อว่าโทรุนท้องอยู่ ซึ่งพอแลกนาได้รู้แบบนี้เนี่ยเขาก็โกรธบิยอนมากนะครับ แลกนาตบหน้าด่าลูกว่าปล่อยเมียที่ท้องให้มารบได้ยังไง แลกนาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวบิยอนมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นลูกของเขาจริงๆ แล้วแลกนาก็เดินจากไป และพอแลกนาจากไปแล้วเนี่ยลอนโลก็มาคุยกับบิยอนครับ เขาบอกว่าโทรุนเนี่ยไม่ตายหรอก เพราะว่าเธอยังมีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าโทรุนได้ยินเสียงบิยอนคร่ำครวญโศกเศร้า เธอเองก็คงเลือกที่จะตาย ลอนโลบอกให้บิยอนเข้มแข็ง แล้วก็ไปเรียกโทรุนกลับมาจากหน้าประตูของวันฮาลาได้แล้ว ตัดภาพไปทางลาเกธาตอนนี้เธอและอเทสแตนเนี่ยก็ไปที่วังของราชาเอ็กเบิร์กนะครับ ราชาพาลาเกธาอเทสแตนและก็เจ้าหญิงจูดิตเนี่ยไปดูอ่างอาบน้ำรวมที่เขามักจะใช้เป็นประจำ ราชาบอกว่ามันคือโรงอาบน้ำเก่าของพวกชาวโรมัน แล้วราชาก็ชวนให้ทุกคนเนี่ยลงแช่น้ำด้วยกัน ซึ่งทุกคนเนี่ยก็แก้ผ้าลงไปแช่น้ำด้วยกันหมดเลยนะครับ ราชานั่งข้างลาเกธาอเทสแตนนั่งข้างเจ้าหญิง พวกเขาคุยกันเรื่องราวต่างๆ มากมาย แล้วลาเกธาก็จูบกับราชา เจ้าหญิงจูดิตได้เห็นแบบนี้ คิดว่ามันไม่ถูกต้องก็เลยเดินออกจากห้องไป ซึ่งอเทสแตนเนี่ยก็เดินตามไปด้วยนะครับ และเมื่อเหลือแค่2คนอยู่ในห้องอาบน้ำแล้วลาเกธากับราชาก็เลยโจ๊ะพรึมๆกันครับ ส่วนอเทสแตนก็ไปคุยกับเจ้าหญิงจูดิตอยู่ด้านนอก ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็อยากโจ๊ะพรึมๆกันนั่นแหละครับ แต่ก็ติดตรงที่ว่าเจ้าหญิงเนี่ยแต่งงานแล้ว ทั้งสองคนหักห้ามใจ แล้วก็แยกย้ายกันไปนอน ในเวลาต่อมาลาเกธาและอเทสแตนก็กลับไปที่ไร่เพื่อเตรียมที่ดินสำหรับเพาะปลูกต่อ ราชาเอ็กเบิร์กที่เพิ่งได้รับข่าวว่าแลกนารบชนะแล้วเนี่ยก็เดินทางตามมาที่ไร่เพื่อแจ้งข่าวดีนี้ ซึ่งตอนนี้ที่ไร่ของไวกิ้งเนี่ยก็กำลังจะมีการทำพิธีบูชายัญก่อนหว่านเมล็ดครั้งแรกตามประเพณีของชาวไวกิ้งอเทสแตนก็ชวนให้ราชาและเจ้าหญิงจูดิตอยู่ร่วมด้วย ขุนนางบอกกับราชาว่าเราไม่ควรเข้าร่วมพิธีนอกรีตแบบนี้ แต่ว่าราชาเอ็กเบิร์กก็สั่งกับทุกคนครับบอกว่าพวกเราจะอยู่ต่อ แล้วจากนั้นก็มีพิธีของชาวไวกิ้งลากาธาเป็นประธานในพิธี กล่าวบูชาเทพเฟ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ชาวไวกิ้งตัดคอวัวที่เตรียมไว้เพื่อสังเวยให้กับเทพเจ้า เลือดสดๆของวัวถูกนำไปราดใส่ตัวลากาธาแล้วลากาธาและชาวบ้านก็นำเลือดของวัวใส่จานไปหว่านใส่ผืนดิน พวกขุนนางที่ยืนดูอยู่ข้างราชาเอ็กเบิร์กก็บอกกับราชาว่าเราจะปล่อยให้พวกป่าเถื่อนแบบนี้อยู่บนแผ่นดินของเราไม่ได้ ซึ่งรอบนี้ราชาเอ็กเบิร์กกลับนิ่งเงียบไม่ได้ด่ากลับเหมือนทุกที ก็จบแล้วนะครับกับ Viking Season 3 ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 ในคลิปหน้านี่ก็คือจะเป็นตอนที่ 4 ถึงตอนที่ 6 นะฮะ ยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์เลยแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ